ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าเรื่องต่างๆมันหนักเกินไป จนมีบางช่วงในหัวใจที่แวบขึ้นมาว่าถ้าเราหายไปได้ก็คงดี วันนี้นิกกี้อยากพาเรากลับมาดูแลหัวใจของตัวเอง กลับมาสู่แสงสว่างที่กลางใจเรากันนะคะ มุมมองทางวิทยาศาสตร์กล่าวว่า เวลาที่เราถูกรุมเร้าด้วยปัญหา ความเครียด ความเศร้า สมองในส่วนอะมิกดาลาจะทำงานหนัก สมองในส่วนนี้จะส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังส่วนต่างๆของร่างกายว่าทุกอย่างกำลังวิกฤต และสภาวะนี้เองที่จะเข้าไปกดทับการทำงานของสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ที่เป็นสมองส่วนที่มนุษย์ใช้คิดสิ่งต่างๆ อย่างเป็นเหตุเป็นผลให้ปิดการทำงานลงชั่วคราว ดังนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้วนั้น มันเป็นเพียงความคิดชั่ววูบที่ผ่านมาแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น จากสมองที่กำลังรวนจากการทำงานหนักเกินไป นักประสาทวิทยาพบว่าการคิดสั้นมักเกิดได้ง่ายในช่วงที่เรานอนน้อย มีความเครียดสะสม ฮอร์โมนความเครียดสูง และรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดดเดี่ยวเกินไป แต่คีย์ที่สำคัญคือความคิดที่มืดมนเหมือนไม่มีทางออกเป็นเพียงภาวะชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้แปลว่าเรากำลังสูญเสียคุณค่าทุกอย่างไป ถ้าเปรียบคุณค่าเป็นพระจันทร์ ความคิดและความรู้สึกคือเมฆหมอก แม้วันใดที่เรามองไม่เห็นพระจันทร์ แต่เราก็รู้ว่าพระจันทร์ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ในมุมมองทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอนัตตลักขณสูตรว่า เวทนาไม่ใช่ของเรา สัญญาไม่ใช่ของเรา สังขารไม่ใช่ของเรา ความคิดที่ว่าไม่มีทางออก ความรู้สึกอึดอัดกลุ้ม กลัว ทั้งหมดคือเวทนาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พระองค์สอนว่าถ้าเรามองทุกข์ตามความเป็นจริง เราจะหยุดปรุงแต่งเติมความคิดให้ปัญหามันหนักเกินจริง และความทุกข์ก็จะคลายลงเอง ความคิดว่าอยากหายไป จริงๆไม่ได้มาจากความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ แต่มาจากความอยากให้ความทุกข์ความทรมานและความเจ็บปวดนั้นมันหยุดลงเสียที ในความเป็นจริงเราแค่อยากพัก อยากมีพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัย และอยากให้หัวใจเราได้พักผ่อนบ้างจริงๆเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหลายพระสูตรว่า เมื่อเรากลายเป็นผู้เห็นทุกข์ เราจะไม่เป็นผู้เป็นทุกข์ เพราะผู้เห็นทุกข์ยืนอยู่นอกเหตุการณ์ แต่ผู้เป็นจมอยู่ในเหตุการณ์ เหมือนเรายืนดูรถติดจากระเบียงคอนโด เราสามารถเห็นการติดขัดของจราจรได้อย่างชัดเจน โดยที่เราไม่ได้ติดอยู่ในรถคันไหนเลย นั่นเรียกว่าเรากำลังยืนอยู่ในตำแหน่งของผู้รู้ค่ะ วันนี้นิกกี้มี 4 ขั้นตอนที่จะพาตัวเองกลับมาสู่แสงสว่าง ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ฟื้นคืนสติ ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมบอกตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ มาจากการทำงานของสมองที่กำลังเหนื่อยล้าชั่วคราว และเราจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้ตลอดไป วิธีระลึกแบบนี้จะช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลายลงได้ทันทีค่ะ